พบกับคลัง Camry ที่ใหญ่ที่สุดในย่านมีนบุรีตอนนี้นะครับที่บริษัท Thorauto ทั้ง สอง สาขานะครับมีในสต็อกวางขายกว่า ยี่สิบ คัน มีตั้งแต่รุ่น สองจุดศูนย์ จี นะครับไปจนถึง สองจุดห้า Hybrid Premium เราไปเริ่มกันที่คันแรกเลยนะครับคันนี้จะเป็น Camry สองจุดศูนย์ จี ปี สองพันสิบเก้า นะฮะกับราคาค่าตัวเพียง หกแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะฮะฟรีดาวน์เนี่ยจะผ่อนอยู่ประมาณเดือนละ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย บาท ไปกันที่คันต่อไปเลยครับ คันนี้เนี่ยจะเป็นตัวท็อปสุดนะครับและได้เป็นสีพิเศษด้วยนะฮะคันนี้ สองจุดห้า Hybrid Premium นะครับปี สองพันสิบเก้า นะกับราคาคุ้มๆนะฮะเพียง แปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะฮะมาที่คันต่อไปนะครับคันนี้จะเป็นรุ่นเริ่มต้นนะฮะ สองจุดศูนย์ จี นะครับปี สองพันสิบเก้า กับราคาเพียง หกแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท ได้สีบรอนซ์เงินนะครับไปที่คันต่อไปครับ สองจุดห้า Hybrid ปี สิบเก้า เช่นกันนะครับกับราคาเพียง เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะฮะได้รุ่นรองท็อปนะครับสองคันนี้เลยนะครับจะเป็น Camry สองจุดศูนย์ จี นะฮะได้ปี สองพันยี่สิบ นะครับกับราคาคุ้มๆนะเพียง หกแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาท คันนี้เนี่ยเป็นรุ่นท็อปสุดนะ สองจุดห้า Hybrid Premium นะครับปี สองพันสิบเก้า ราคาเนี่ยต้องบอกเลยว่าคุ้มจัดนะฮะ เก้าแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทครับมาที่คันที่สี่ครับได้เป็นรุ่น สองจุดห้า นะฮะ Hybrid นะฮะเป็นรุ่นรองท็อปครับคันนี้ได้ปี สองพันสิบเก้า นะฮะกับราคาเสนอขายเพียง แปดแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะฮะฟรีดาวก็จะผ่อนอยู่ประมาณเดือนละ หนึ่งหมื่นสี่พัน นะกับภายในสีดำสวยๆแบบนี้คันนี้ได้เป็นตัว สองจุดศูนย์ จี นะครับกับราคาเพียง หกแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะฮะมาที่คันต่อไปนะครับคันนี้เนี่ยจะเป็นโฉม เอ ซี วี ห้าสิบเอ็ด นะครับกับรุ่น สองจุดศูนย์ จี นะครับคันนี้ได้ปี สองพันสิบแปด นะฮะราคาของคันนี้นะครับ ห้าแสนสองหมื่นเก้าพัน นะไปที่คันต่อไปครับเป็นโฉมเดียวกันนะครับแต่ได้ปี สองพันสิบเจ็ด นะฮะกับรุ่น สองจุดศูนย์ จี ครับกับราคาเสนอขายเพียง สี่แสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะฮะมาที่คันสุดท้ายบอกเลยว่าคันนี้เนี่ยทีเด็ดนะฮะคันนี้เสนอขายเพียง หนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ได้รุ่นท็อปสุดปี สองพันเจ็ด นะฮะกับรุ่น สองจุดสี่ วี นั่นเองนะครับโอเคครับผมก็ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับรถสไตล์ผู้บริหารอย่าง Camry ที่บริษัท Thorauto นะครับใครที่สนใจรีบติดต่อมาที่ contact ด้านล่างอย่าลืมนะฮะถ้าพี่พร้อมจบผมก็พร้อมจัดให้นะฮะ